ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RPG Mobile Club by Tw นะครับผมนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำตำแหน่ง RW นะครับ ตั้งแต่งบ 2M ขึ้นไปนะครับ จน 100M นะครับถึง 100M เอาเป็นว่าไม่ข้าม 100M กันแล้วกันนะครับผมนะ ที่ผมเอามาแนะนำก็คือเป็นตัวที่ผมเคยใช้มาก่อน แล้วก็เท่าที่ว่าเคยเจอมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Head to Head หรือโหมดผู้จัดการนะครับผมนะ ที่ผมเอามาแนะนำนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ฝากพี่ๆน้องๆช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันแล้วกันนะครับผมนะ ถ้าช่องของเรานะครับมีผู้ติดตามครบ 1,000 คนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแจกของรางวัลกันนะครับผม ของรางวัลนะครับเป็นเสื้อนักฟุตบอลเกรด player นะครับ พี่ๆน้องๆที่เป็นผู้โชคดีสามารถเลือกทีมเลือกสโมสรกันได้เลยนะครับผมนะ ส่วนกติกานะครับ เดี๋ยวเราจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีหลังจากที่มีผู้ติดตามครบเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูหน้ากิจกรรมมันก่อนนะครับผม การเซ็นสัญญาปริศนานะครับ เมื่อเช้านี้ผมกดรับได้ตอเลสนะครับ OVR 110 ล่างไอคอนพรามนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ ได้ตัวไหนกันบ้างนะครับ คอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะครับผมนะ โอเค ก็สำหรับตรงนี้นะครับ ใครที่ไม่ทันกิจกรรมตัว UTOTS นะครับ 114 นะ ก็น่าจะ ทันนะครับผมนะ ยังมีระยะเวลาเหลืออยู่นะครับผมนะ โอเค ก็หมดไปแล้วนะครับ ส่วนโทฟี่ไททันนะครับผมนะ ตรงนี้ในสัปดาห์ที่ 2 นะครับ ก็จะเป็นโดโนแวนนะ ผมก็รับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเรารอภารกิจสัปดาห์ที่ 3 ให้มันปลดล็อกก่อนนะครับผมนะ แล้วเราก็มาดูภารกิจกันอีกทีว่าเราจะต้องทำยังไงนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะ โอเค ก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่านักเตะที่เราเอามาแนะนำนะครับตำแหน่ง RW นะครับ ตั้งแต่งบ 2M ขึ้นไปนะครับ จนถึง 100M นะครับผมนะ มีตัวไหนกันบ้างนะครับผม ตัวแรกนะครับผมที่ผมเอามาแนะนำก็จะเป็นลูดิโก้นะครับผมนะ ตัวนี้นะครับมาในร่าง TOTS นะครับ ก็ เสียดายนะครับก็คือมันเป็นรูปบัตรประชาชนเนาะก็คือมันเอาง่ายๆคือการ์ดมันไม่สวยรูปมันไม่สวยนะครับผมนะ แต่ว่าไส้ในบอกเลยว่าโอเคเก่งนะครับร่างนี้บอกเลยว่าใช้ได้น้องๆมือใหม่ใช้ได้นะครับผมนะ เท้าที่ให้มานะครับเป็นถนัดเท้าขวานะครับซ้าย5ขวา5พลังงานก็ 9 หลอดนะครับผมนะถ้า skill move 4 ดาวก็ถือว่าโอเคนะครับผม ความเร็วอยู่ในระดับที่ดีเลยนะครับผมเร็วเลยแหละพิ้วนะครับผมนะ มีความว่องไวที่ดีนะครับ110 147นะครับผมนะสมดุลก็143ก็ถือว่าโอเคนะ เบียดได้นะครับผมนะแข็งนะครับออกแข็งแข็งพิ้วนะครับผมนะ ตัวนี้ก็จบสกอร์ดีเหมือนกันนะครับผมนะ ราคาก็อยู่ประมาณ 2M นะน้องๆมือใหม่สามารถใช้ได้นะครับผมนะ โอเค ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็น โมซาร่านะครับผมร่างTOTY นะครับผมนะ ตัวนี้ ถึงจะเป็นตัวเก่าไปแล้วนะครับแต่ว่า ยังเก่งอยู่นะครับสามารถใช้ได้ถ้าใครชอบนะครับในราคาประมาณสัก 3M กว่าๆอย่างเงี้ย สามารถใช้ได้นะครับผมโมซาร่านะครับเท้าที่ถนัดเป็นเท้าซ้ายนะครับแต่เป็นซ้าย5กว่า5นะครับผมนะพลังงานก็9หลอดนะครับท่า skill move 4ดาวนะครับ ความเร็วก็ อาจจะ เร็วน้อยกว่าโรดิโก้หน่อยหนึ่งนะครับก็ไม่เกินกันเยอะกันสักเท่าไหร่นะครับผมนะตัวนี้ก็บอกเลยว่าเก่งนะครับเก่งใช้ได้นะ มีความว่องไวนะครับสมดุลที่ดีด้วยนะครับผมนะ work rate เป็นสูงกลางนะครับสูงกลางคุณสมบัติก็เห็นแก่ตัวยิงปั่นโค้งยิงประตูจากที่ไกลแล้วก็เลี้ยงเร็วนะครับยิงไซก้อยนะ ตัวนี้ก็โอเคนะครับผมนะใช้ได้เหมือนกันถ้าใครชอบนะ ร่าง GOTY นะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็นใครไม่ได้นะครับลีโอเนลเมสซี่นะครับผมนะตัวนี้บอกเลยว่า ผมว่ามันยังเก่งอยู่นะตัวนี้ ผมก็เคยใช้มาก่อนนะครับผมนะ ลีโอเนลเมสซี่นะครับผมนะเท้าที่ถนัดเป็นเท้าซ้ายนะครับซ้าย5ขวา5พลังงานก็9หลอดท่า skill move 5ดาวนะครับผมนะ ร่างนี้ความเร็วก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีนะครับผมนะ มันยังโอเคอยู่ นะผมว่ามันยังโอเคอยู่นะน้องๆมือใหม่สามารถใช้ได้นะครับใครที่อยากมีลีโอเนลเมสซี่ติดทีมนะครับผมนะ work rate จะเป็นสูงกลางนะครับสูงกลางก็คุณสมบัติก็4อย่างนะครับยิงปั่นโค้งยิงประตูจากที่ไกล playmaker ยิงไซก้อยนะครับผมนะ ตัวต่อไปนะครับเป็นโอเว่นนะครับผมนะตัวนี้มา ใน กิจกรรมอีเวนต์สลับร่างนะ ตัวนี้สำหรับโอเว่นนะครับเท้าที่ถนัดก็เป็นเท้าขวานะครับไซส์5ขวา5พลังงาน9หลอดท่า skill move 4ดาวนะครับผม ความเร็วอยู่ในระดับที่ดีนะครับอยู่ในระดับที่ดีเลยการทำประตู130นะครับพลังยิงก็149นะครับผมนะ มีความว่องไวนะครับแล้วก็มีสมดุลที่ดีนะครับผมนะ ใช้ได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ 2M กว่าๆนะครับผมนะ ถือว่าโอเคนะครับผมตัวต่อไปนะครับ มูซาดิยาบี้นะครับผมนะ ตัวนี้ บอกเลยว่า เจอมานะครับเล่น head to head นะครับ เจอแล้วก็เก่งแล้วก็เร็วด้วยนะครับ เท้าที่ถนัดเป็นเท้าซ้ายนะครับ5-4นะครับท่า skill move พลังงาน9หลอดท่า skill move 4ดาวนะครับผมนะ ความเร็วนะครับเร็วมากเลยนะครับ153การเร่งความเร็วนะครับความเร็วในการวิ่ง117การเร่งความเร็วนะ153นะครับผมนะการทำประตู146นะครับพลังยิงก็148นะครับผมนะมีความว่องไวที่ดีนะครับ154สมดุลแล้วก็152บอกเลยว่าเบียด ยากมากนะครับผมนะเบียดได้นะครับตัวนี้ ใช้ได้นะครับ work rate ก็จะเป็นสูงกลางนะครับคุณสมบัติก็เห็นแก่ตัวแล้วก็มีเลี้ยงเร็วด้วยนะครับผมนะตัวนี้ก็ไม่แพงนะ 2M กว่าๆนะครับผม ตัวต่อไปนะครับจะเป็นโมซาร่านะครับผมนะร่าง UCL นะครับผมร่างนี้ก็เคยใช้มาเหมือนกันก็ผมมองว่ามันเก่งนะครับผมนะ มองว่ามันเก่งนะราคาประมาณ 3M นะครับ โมซาร่านะครับร่างนี้ก็ถนัดเท้าซ้ายนะครับซ้าย5ขวา5พลังงาน9หลอดท่า skill move 5ดาวนะครับความเร็วก็อยู่ในระดับที่ดีนะครับผมนะการจบสกอร์ก็ดีพลังยิงก็โอเคมีความว่องไวมีสมดุลนะครับผมนะ ร่างนี้ work rate ก็จะเป็นสูงกลางนะครับคุณสมบัติก็เหมือนเดิมเลยนะครับเห็นแก่ตัวยิงปั่นโค้งยิงประตูจากที่ไกลเลี้ยงเร็วแล้วก็ยิงสายก้อยนะครับ โอเคตัวต่อไปนะครับผมนะเป็นแอนโทนีนะร่างนี้ผมเจอมา ใน Head to Head นะก็บอกว่ายัง ผมมองว่ามันเก่งนะส่วนตัวนะครับผมมองว่ามันเก่งโอเคส่วน พี่ๆน้องก็ แนะนำว่า ลองเล่นดูก็ได้นะครับผมนะ ลองเล่นดูก็ได้นะถ้าใครชอบแมนยูก็สามารถจัดได้เลยนะครับผมนะเท้าที่ถนัดนะครับเป็นเท้าซ้ายนะครับ5 4ท่าพลังงานก็9หลอดนะครับท่า skill move 5ดาวเลยนะครับผมนะความเร็วก็149การเล่นความเร็ว149นะครับความเร็วในการวิ่ง147นะครับอยู่ในระดับที่ ถือว่าโอเคนะครับนะใช้ได้นะครับสมดุลความว่องไวโอเคนะครับผมนะ work rate จะเป็นสูงกลางนะครับคุณสมบัติให้มาอย่างเดียวนะครับก็คือส่งลูกไกลนะครับผมนะ ตัวต่อไปนะครับจะเป็นซานโชนะครับตัวนี้บอกเลยว่า เจอมาเหมือนกันครับโอ้โหบอกเลยว่า head to head ก็คือไม่อาจจะเป็นเพราะว่าคนเล่นเก่งหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะครับผมนะแต่ว่าเท่าที่ผมเจอมาผมบอกเลยว่าน่าจะเก่งนะ ก็ข้อเสียอาจจะเป็นเรื่องพลังงานนะครับผมแต่เรื่องเท้าโอเคนะครับซ้าย5ขวา5นะ ถ้า skill move ก็5ดาวนะครับผมนะข้อเสียอาจจะเป็นเรื่องพลังงานมากกว่านะครับ8หลอดนะ ความเร็วอยู่ในระดับที่ดีนะครับการเล่นความเร็ว143ความเร็วในการวิ่ง134นะครับ การจบสกอร์144นะครับพลังยิง148นะครับ มีความว่องไวนะครับ153สมดุล150นะครับผมนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับการเลี้ยงลูกก็โอ้โห152นะครับการควบคุมบอลนะครับผม150บอกเลยว่าไปกับบอลได้ดีมากเลยนะครับ สำหรับร่างนี้นะถ้าใครชอบแมนยูก็เอาไปเลยนะครับจัดไปเลยนะครับราคาไม่แพง ไม่เกิน 20M ก็แล้วกันนะครับผมนะ ต่อไปจะเป็นลูอิสฟิโก้นะครับผมนะ ตัวนี้นะครับ ผมเคยคิดที่จะลองใช้นะครับแต่ว่า ผมเคยไปเจอในโหมด Head to Head เหมือนกันนะ ร่างนี้ก็บอกว่า ไม่ค่อยจะเห็นคนใช้สักเท่าไหร่นะครับส่วนน้อยก็แล้วกันนะ อาจจะเป็นเพราะคนไม่ชอบหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมนะเท้าที่ถนัดเป็นเท้าขวานะครับซ้าย5ขวา5พลังงาน9หลอดท่า skill move 5ดาวนะครับ ก็ความเร็ว145นะครับการเล่นความเร็ว115ความเร็วในการวิ่ง141การจบสกอร์149พลังยิง150สมดุลความว่องไวนะครับความว่องไว146สมดุล134นะครับการเลี้ยงลูกนะครับ150การควบคุมบอลนะครับ146ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคนะครับราคาไม่เกิน 30M นะครับ OVR 110นะครับผมนะ ตัวต่อไปนะครับโอเวรันนะตัวนี้บอกเลยว่าไม่พูดถึงไม่ได้นะครับตัวนี้บอกเลยว่า โอ้โหโคตรจะโกงนะครับบอกเลยว่าเก่งมากๆนะนี่ขนาด OVR 110 เป็นตัวเก่านะครับตัวใหม่ OVR 116 นะ บอกเลยว่าโอ้โห สุดเหมือนกันนะครับผมนะ ร่างนี้นะครับก็เท้าที่ถนัดเป็นเท้าซ้ายนะครับ54ท่า skill พลังงาน9หลอดท่า skill move 4ดาวนะครับผมนะความเร็วนะครับการเล่นความเร็ว149การเล่นความเร็วในการวิ่งก็149เท่ากันนะครับการทำประตูนะครับการจบสกอร์150พลังการยิงก็150เหมือนกันนะครับผม การเลี้ยงลูก147นะครับควบคุมบอล143ก็มีความว่องไวถือว่าโอเคนะครับ146นะครับผมนะสมดุล139นะครับ work rate จะเป็นสูงต่ำนะครับสูงต่ำก็คุณสมบัติให้มา2อย่างนะครับยิงประตูจากที่ไกลแล้วก็เลี้ยงเร็วนะครับถือว่าพลิ้วมากๆนะตัวนี้แข็งแล้วก็พลิ้วนะครับ ตัวต่อไปนะครับอีโตะนะครับตัวนี้บอกเลยว่าตัวนี้ก็เก่งนะครับผมนะ ตัวเล็กแต่ว่าเก่งพลิ้วนะครับผมนะ เท้าที่ถนัดเป็นเท้าขวานะครับ54พลังงาน10หลอดนะครับท่า skill move 4ดาวนะครับผมนะตัวนี้บอกเลยว่าเร็วมากนะครับ156เลยนะครับการเล่นความเร็วในการวิ่งนะครับ152แล้วก็การจบสกอร์นะครับ146พลังการยิง153นะครับผมนะ มีความว่องไวนะครับความว่องไว151สมดุล146นะครับการเลี้ยงลูกนะครับ147ควบคุมบอลแล้วก็144นะครับผมนะ โอเคก็ ถือว่าเก่งนะครับร่างนี้ผมบอกเลยว่า OVR 111นะครับผมนะตัวต่อไปนะครับเป็นร่างไอคอน Prime นะครับการินชาตัวนี้ผมบอกเลยว่าใช้มานานเลยนะครับผมนะตั้งแต่ ช่วงที่แบบ ตัวเข้ามาใหม่ๆเนี่ยผมเปิดได้นะครับผมนะผมก็ใช้มาเลยไม่ยอมขายนะครับถ้า ตอนนั้นตัดสินใจขายแล้วเอาเงินมาหมุนเวียนก่อนก็น่าจะดีกว่านะครับผมนะแล้วใช้ตัวอื่นไปแทนนะแต่ก็ตัดสินใจใช้มายาวๆจนราคามันตกลงไปนะครับผมนะ การินชานะครับผมบอกเลยว่าร่างนี้ก็โอเคนะครับเท้าที่ถนัดเป็นเท้าขวานะครับ54ท่า skill พลังงาน9หลอดท่า skill move 5ดาวนะครับผมนะ ความเร็วนะครับอยู่ในระดับที่ดีนะครับ144การเล่นความเร็ว114ความเร็วในการวิ่ง141การจบสกอร์143พลังการยิง149นะครับผมนะ การเลี้ยงลูกนะครับ150ควบคุมบอล149นะครับผมนะ การเร่งความเร็วก็ โอเคนะครับผมนะ ความว่องไว143สมดุล141นะครับผมนะบอกเลยว่าการินชายังเป็นตัวที่น่าใช้อยู่นะครับผมนะ ก็ถ้าใครชอบไอคอน Prime ก็สามารถจัดได้เลยนะครับผมนะ ราคาไม่เกิน 70M นะครับผมนะตัวต่อไปนะครับเป็นใครไม่ได้นะครับโมฮัมเหม็ดโมซาร่านะครับผมนะ ตัวนี้นะครับก็ซ้าย5ขวา5นะครับผมนะพลังงาน9หลอดท่า skill move 5ดาวนะครับผมนะ ความเร็วก็143 43เท่ากันนะครับการจบสกอร์150พลังการยิง150การเลี้ยงลูก146การควบคุมบอล144นะครับความเร็วความว่องไวนะครับขออภัยนะครับผมความว่องไว146นะครับสมดุลก็146เท่ากันนะครับผมนะ ตัวนี้นะครับ work rate ให้มาเป็นกลางๆนะตัวนี้นะคือร่างนี้คือแปลกสุดนะครับผมนะ คือร่างอื่นจะเป็นสูงกลางอะไรประมาณเนี้ยคือเก่งหมดนะแต่ร่างนี้รู้สึก แปลกๆนะครับผมนะ หลายคนนะครับอาจจะใช้ไม่เข้ามือก็ได้นะครับผมนะ คุณสมบัติก็ให้มา5อย่างเหมือนเดิมนะครับเห็นแก่ตัวยิงปั่นโค้งยิงประตูจากที่ไกลเลี้ยงเร็วแล้วก็ยิงไซก้อยนะครับผมนะ โอเคก็จบเท่านี้นะครับตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นลาฟินยานะครับ OVR 111 ร่าง TOTS นะครับผมนะ ตัวนี้ก็บอกเลยว่าผม ในทีมใช้ตัวฟรีมาอยู่นะครับผมนะบอกเลยว่าเก่งแข็งมากๆเลยผิวด้วยนะครับผมนะ ซ้าย5ขวา5นะครับผมนะพลังงาน10หลอดท่า skill move 5ดาวนะครับ มาดูกันเรื่องความเร็วนะครับการเร่งความเร็ว151กับความเร็วในการวิ่ง149นะครับการจบสกอร์145พลังการยิง158นะครับผมนะ การเลี้ยงลูก150การควบคุมบอล148นะครับแล้วก็ความว่องไว152นะครับสมดุลก็143บอกเลยว่าเก่งนะครับนะ stat ดีมากเลยนะครับผมนะสำหรับร่างนี้นะก็ราคาไม่ข้าม100 100M นะไม่ข้ามนะเพราะว่า ราคาตอนนี้ก็มีขึ้นมีลงนะครับผมนะ work rate จะเป็น สูงๆนะครับผมนะอาจจะลงต่ำหน่อยนะครับผมไม่แน่ว่าจะขึ้นทันหรือเปล่าอาจจะ มันก็คงไม่ลงสูงขนาดนั้นนะแต่เท่าที่เล่นมาก็ใช้ได้นะครับผมนะไม่ได้ลงสูงไม่ได้ลงต่ำจนเกินไปนะครับผมนะ คุณสมบัติก็เหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกลเลี้ยงเร็ว playmaker นะก็4อย่างนะครับผมนะ ถ้าใครชอบก็จัดได้เลยนะครับผมนะ ก็ หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมีตั้งแต่ราคา 2M ขึ้นไปจนไม่เกินไม่ข้าม 100M ก็แล้วกันนะครับ เนี่ย ก็เนี่ย คือราคาต่ำสุดมันอยู่ที่ 96M นะครับผมนะ แต่ราคาคนขายก็ อาจจะข้าม 100M ไปหน่อยหนึ่งนะครับผมนะก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะเก็บนิดหน่อยนะก็สามารถ จัดได้นะครับผมนะถ้าใครชอบลาฟินยานะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะที่เอามาแนะนำก็บางตัวก็บอกเลยว่าเจอมากับตัวเองนะครับผมบางตัวก็ใช้มาด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ โอเคครับก็สำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้นะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปก็ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับผมนะผมก็จะพยายามทำคอนเทนต์ออกมาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับผมนะ ก็ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณมากๆครับ